พี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับ พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ ปื๊ด มาเบิ่ง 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 ป๊าด งามเพิ่นแต่ว่า เบิ่ง เบิ่ง ปื๊ด โอ้ ตั้งแต่ขุดมาหัวแต่พ้อแบบ ใบใหญ่ ใบงาม ใบแข็งแรงครับ โอ้ เอา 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 บ่ต้องว่าหยังหลาย ปูนหัวเลยพี่น้อง ถุงมือกัน มา มาเบิ่ง ใส่ถุงมือก่อน หัวนี่ไหม หัวใหญ่เด้อ ต้องขุดกว้างๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าหัวมันอยู่ทางข้าง หรือว่าลงไปลึกๆ ทางกลางครับ ขุดหัวปานนี้ล่ะ เกือบบ่ ก้านก็ใหญ่พอก้าน ใบก็ใหญ่พอใหญ่ เอ้ย พอใบครับ อุ้ย หัวใหญ่มาทางข้างเด้อ สิสับ ขุดเอาปานนี้ล่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ใส่กระถางงามๆ เลยเนาะ แล้วก็ปล่อยเขาย่อยลงเนาะครับเนาะ นี่แหละ ถือว่าเป็นไม้ประดับนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นไม้มงคลนะครับเด้อ นี่ หัวก็เป็นยา ใบมันก็กินได้ เบิดสรรพคุณครับ เบิ่งหัวบ่นี่ อีหลีตัวนี้
แม่น
เออ นี่ เกือบมันสับพี่น้อง
ดี ดี ไม่ต้องลงลึก
เกือบมันสับ เกือบมันสับ หัวอยู่ทั้งพี้แล้วตัว คือสิมีหัวเดียวเนาะ นี่เห็นบ่นี่ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่หัวมันครับ หัวมันจังได๋ หัวบัวบกโขด นี่คือว่าหัวมัน เออ หัวงามอีหลีว่ะ หัวมนๆ อ่ะ มาเบิ่ง นี่ละ ได้เอาจังซี่เอาไปเบิดเลยนี่ครับ เอาไปใส่กระถางงามๆ อู้ หัวก็งามๆ ตัวนี้ เนาะ บ่กล้าขุดนี่ ย่านมัน อุ้ย เห็นยังวะ อึ๊บ โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เอา ขุดให้เบิ่ง นี่ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งว่าหัวเขาอยู่จังใด นี่ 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 เห็นบ่ เอา ถ่ายรูปไปนำ เดี๋ยว อุ้ย ครับ เป็นหยังวะ
งาไม้
โอ้ นี่งาไม้ <laughs> ตกใจเบิด มามันสับถืกหัว นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่หัวก็สิอยู่ลักษณะนี้ครับ ถ่ายรูปไป บางหัวเขาก็สิลงลึกครับ นี่ บางหัวเขาก็สิแบบอยู่นอนจังซี่ครับ งามๆ เดี๋ยวบ่าวโจ้สิดึงออกให้เบิ่ง
มันมีสองแหง่งเด้
ไหน แหง่งเดียว
แม่นบ่
อ่ะ ถ่ายรูปไหม งามๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่อยๆ ดึงออกให้เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อึ๊บ โอ้ มาแล้วพี่น้อง ปาด โอ้ งามตัวนี้ นี่แหละ เอาไปใส่กระถางสิบ่พี่น้อง นี่ เฮาก็ปล่อยเขาย่อยลงแบบนี้ครับ นี่ เฮาก็เอากระถางไปไว้สูงๆ หน่อยหนึ่งครับ ให้เขาย่อยลง นี่ เขาก็สิย่อยลง โชว์ความสวยงาม โชว์ใบของเขานะครับ เป็นไม้ประดับ เป็นไม้ที่หลายคนชอบนะครับ ชื่นชอบในพืชบัวบกโขด หรือหัวโขดต่างๆ ครับ นี่ ถือว่าได้หัวที่งามครับ โอเคครับพี่น้อง สุดยอดครับ ไป เอาไปใส่กระถางงามๆ สะสมไปได้เรื่อยๆ ครับ เห็นบ่ มื้อนี้ก็ได้มา ทั้งใบหักใบขาดแน่ หัวงาม หัวบ่งาม ปนกันไป ไปพี่น้อง หาต่อครับ เอา ไป มื้อนี้ผมมือต่อ